เห็ดเผาะนะครับ เอาหัวก็ได้พี่น้อง เห็ดเผาะ นะครับไม่ เม็ดงามอยู่ เม็ดเดียว นี่อีกวะ หมองละเม็ดสองเม็ดพี่น้อง
กินเนื้อกันนะ
อืม นี่ครับโอ้ขอตาอยู่
ตอนนี้เอาไม่ตก
ตาได้กินอยู่ อันไม่ซับนะ
ถ้ารอบหลังเลย แต่ตรงนี้อยู่ที่
ลอยขึ้นมาเลยนะครับ ถือฝนพี่น้อง
ขึ้นฟังนี่ ต้องที่เก่งเนาะ
ต้นผักหวานพี่น้อง ใบแก้วแล้ว ดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกน้อยๆ ตอนขวดเอาดิ
นะ เสียว
ดอกกระเจียวครับ ดอกนี้กำลังจุ่มเลย ดึงออกได้ได้
เอา
เจ้าขุดเอาหัวน้ำเสร็จเลยนะ
เออ อืม ขาวๆอวบๆ อืม เดี๋ยว
อืม ขุดเอาได้
ขุดก่อนเดี๋ยวมันสิขาด
ยังนอคาเลย
อืม โอ้ยขาดแล้ว
อ่อนเด้อ
อ่อน อืม ขวดเอาปันเห็ดเผาะเลยวะ
ดอกเจียว
เออ
ดอกงามๆครับมันเกิดเลย แหลมๆหน่อยเนาะ
อืม
ใหญ่เท่าวะ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ถึงพูดอีกดอกหนึ่งให้ หาดอกกระเจียวเราไปเลย
ชิมเขากินแซ่บ
อืม
หืมขาด
อีกดอกหนึ่งครับโอ้ดอกงามขนาดพี่น้อง สี ยังแจ่มเลย อืมจิ้มออกกับเขานี่วะ เนาะ
อืม ดินบ่แน่น
ดึงได้
อืม
งามๆครับ เห็ดกระด้างพี่น้อง พอหอดเห็ดกระด้างไปเลยโอ้ยอ่อนๆเลย <laughs> ข้างทาง ครับ
มาได้ได้ดอกกระเจียวได้ผักหวานแกงใส่กันให้วัดทุกอย่าง
อืม
พอดีได้หมอแกงนึง เออ
เรากระเจียวผักหวานเห็ดกระด้างเลย
รวมมิตรแล้ว หอยเถาะเด้
โอ้
เออตองที่ก็ขึ้นเนาะ
อืม
เฮ้อ
เก็บไว้นะคะ ใช่
ตัวข้างทางเลย
หอบนึง
เออ
รวมมิตรเห็ด ดอกกระเจียวครับ
ขุดเอานะงามงามเนาะ
ฮะ
อันนี้ขุดเอานะ
แต่ว่าดึงก็ถอนถอนออกได้นะเนี่ย ดินฝนตกค่ำ เห็ดกระด้างครับ อืมทั้งอ่อนทั้งแก่เลยบ่เนี่ย
ของที่นี่เลย
หินกองเฉยบ่
ดอกงามอยู่พี่น้อง นี่แค่อ่อนๆเลยนะครับดอกกระเจียว
เออนี่เขาเกี่ยกองไว้ก่อน
อืมเกิดลึก ผักเขียงมาท่านพี่น้อง กินกับ เจียวปลาร้า ลาบปลาดุก <laughs> ของป่าหากินยากเลย นี่ครับ
นี่อันหมูหมูขาวนี่ก็แม่นน่ะ
ที่ขาวก็แม่นเด้อ นี่ครับ ลาบปลากับเจียวปลาร้าท่านพี่น้อง นี่เป็นสีขาวพี่น้อง ผักเขียงให้กันนั่นแหละ นะครับแต่เขาเป็นคนละสีเลยสิ นี่กับเจียวปลาร้าลาบปลาดุกคือกันครับ ส้มๆฝาดๆได้พี่น้องรสชาติ นะครับ
หวานพี่น้อง
ผักหวานต้นหนึ่งนะครับ
ก็ได้เห็ดเขาก็ได้แกงผักหวานอยู่หรอก
นะ <laughs>
อ๋อ
ได้แกงผักหวานนิดเดียว
เออได้แกงผักหวานอยู่หรอก
หยอดเงาครับ
โอ้ยอดกำลังงามเลยเนี่ย
หมดครับ เงายางคักเลยพี่น้อง ข้างนอกหลายอยู่ไอ้
ยอดหลายอยู่วะ
ข้างนอก เงากำลังพอดีเลยนะ
อืม เห็นบอลรถพ่วงข้างสามคันสี่คัน นั่นเขาก็ออกมาหาเห็ดด้วยกันนั่นนะ ที่ไปบ่อท้องไปบ่ถือว่าท่านว่า
ยอดได้ยอดทั้งยอด
ผักไปกิน
เก็บผักสาบพี่น้อง
บ้านเขาเสร็จ
ยอดผักสาบครับ โอ้ใบใหญ่ไอ้
ใหญ่
อืม
บ่มีกินเลยลูกอะกำกำละสิบบาท ลวกบ่พอกินเบิด
ดึงมาเลยหนู
เอาเลย
ดึงเลยคือ
เอาแค่เลย
ดึงดึงขาด
ไม่คิดดิดเด้อ
นะดึงลงดึงเลย
โอ้ยเสียดายใบมันหล่น
ครับ
ครับผักสาบหลายหลายพี่น้องแต่ยังไม่มีหมากนะครับ
ผู้หมาเนี่ยคักเลยเนาะ
มีหมากกับบางเคี้ยเป็นว่า แค่ได้มีหมากกับมีมีหมาก กินกับปุ้นนะครับกินกับปุ้นกับเจียว แซ่บๆเลย นี่นะครับอยู่สูงพี่น้อง ดึงเคี้ยลงมาเอา กินได้เบิดนะครับตั้งใบ เนี่ย
โอ้ยยอดอ่อนมันสิกินเฮ็ดจั่งใดนี่น้อยๆ
โอ้ย
นี่ไงให้กินเลย
ยอดอ่อนแต่บ่ยังมองกินนั่นแหละ กินสมัยกินแต่ใบนั่นนี่แหละ บุยหมากพี่น้อง นี่
มันมีขาดเหนียวเติบได้ห้านี่ก็ได้
เล่าเลย
โอ้แต่นี้เงามัน
เออเอาเงามันดอก
เอาเคี่ยนไม่ปลูกเลยตัว ตัดไปเป็นท่อนท่อน ทำถุงพลาสติกไว้
อ่อนดีขนาด
ขาดตาย โอ้
จอดจอดที่จอดกลางถนน
<laughs> ไปแล้วครับได้พุรกรรมละกรรมพี่น้องผักสาบนะครับ ผักเชียงนะครับ นี่ยอดงามๆเอาเลยเนาะ หลายอยู่
ไปกินบ้านเฮาบ่มี
อืมบ้านเรามีกิน
ไปแยกเป็นเลย นี่ครับนี่นี่ นี่ หลังใจมั้ย
กินได้เบิดนะครับ นี่โอ้งามๆเลย ครับ
เริ่มมีขึ้นไหลเลย ทำเกียร์อย่างเงี้ย
อืม เห็ดพอที่
ทำมาแต่ของหัวครับ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง
ผักหวานนะครับ
สามสี่ต้น
ยอดงามงามพี่น้อง นี่ นี่ครับทั้งล่าง ตอนนี้ลงมาจากเขาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเบื้องต้นผักหวาน นี่ พาเบิ่งเห็ดครับ อ่อนบ่เนี่ย
อ่อนอยู่
เห็ดตะปู <laughs> เห็ดตะปูพี่น้อง กินได้อยู่ นะครับแกงใส่น้ำกันกับผักหวาน มอดบ้านแล้วพี่น้องนะครับ มีแต่ผักล้วนๆ <laughs> ผักอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ผักสาบนะครับ นี่ใบอีนุ้นนะครับ นี่ผักยังก็ผักเชียงเลย
เชียงกินกับกินกับอัน เจียวปลา
นี่ผักหวานครับ มา มาได้ผักกันแทบหมดเลย
น้ำผักนี่ผักเห็ดตะปู
เห็ดตะปู
ตะปูตะปู
แกงใส่ผักหวานนะครับ แซ่บเพื่อกัน อันนี้เป็นเห็ดเผาะกับเห็ดกระด้างพี่น้อง นะครับเมนูต่อไปแกง ผักหวานใส่เห็ดครับ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อ่า
เอ้ย แกงผักหวานใส่เห็ดเผาะนะครับ ใส่ ไอเห็ดกระด้าง อุ้ย
ได้ทุกอย่างเลยเนี่ยไม่ผิดหวัง
ไปยังไงทวนเลยวะ
เห็นที่ไหนวะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
รอบแรกของปีอร่อยมาก
อืมของแซ่บเลย แต่เหลียวมันก็มีแต่ผักหวานนั่นแหละ
ของแซ่บแต่เข้ม
นะครับ เมนูมื้อนี้พี่น้อง
นี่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 
เห็ดตะปู
เสียหาในถ้วยอีก
อืม
ข้าวเที่ยงจ้า มาถึงบ้านกันแล้วจ้า แกงผักหวานใส่เห็ดเผาะ เห็ดตะปู
เอาพี่น้องนะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันไหมนะครับวันนี้ผมอย่างไรนะครับ